อะไรบางอย่างคันเนี้ย
ครับ อืม
มันคาลิปเปอร์ด้านในเนี่ยมันมาเบียดกับจานมันไม่อยู่ตรงกลางมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ครับ ที่มันดังเสียงฟิตฟิตก็คือจานมันเบรกกับคาลิปเปอร์
ใช่เบียดมันเบียดใช่ด้านในมันเบียดใช่จานดิส
อ๋อไม่เกี่ยวผ้าเบรกไม่เกี่ยวผ้าเบรก
ไม่เกี่ยวกับเบรกครับ
ครับครับ
ตัวจานเนี่ยมันมาเบียดกับคาลิปเปอร์ครับเนี่ยมันมาเบียดฝั่งในครับ
อืมทำให้ฟิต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 เนาะแต่นี่ไอ้จานไม่คดใช่ไหม
ใช่ จานไม่น่าจะคดนะครับมันมาเบียด
ไม่ อ๋อเบียดเบียดจริงๆนะ
นี่มันเบียดครับ
มันก็จะกินให้สึกไปเรื่อยๆว่ะคาลิปเปอร์
คือเบียดมันก็กินครับมันจะกิน
เออกินคาลิปเปอร์ไปเรื่อยๆเนาะกินดิสเบรกเนี่ยนะ อืม
มันไม่ได้อยู่ตรงกลางหรอกตรงกลางแสดงว่าคันนี้มันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่ มันเคยดังฟิตฟิตครั้งเนี่ยแต่ผมเคยเอ๊ะเคยถามช่างตรงเหมือนกันบางทีตอนเลี้ยวอ่ะตอนเลี้ยวบางอย่างมันจะเป็นลักษณะเนี้ยมันก็เคยมีมาแต่มันยังไม่ หนักก็นี่มาเป็นตอนนี้แหละตอน
ในตอนแรกผ้าเบรกอาจจะพอมีอยู่มันก็เลยดันไว้อยู่แต่คราวนี้พอผ้าเบรกบางลงปุ๊บมันมาเบียดเลยครับด้านใน
เออเอออ๋อ เออเออ
จานกับคาลิปเปอร์มาเบียดกัน
อันนี้ ผ้าเบรกยังใช้ได้อยู่ไหมเปลี่ยนไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้ผ้าเบรกมีอยู่ผ้าเบรกมีอยู่ครับ
เออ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 
แต่ว่ารถน่าจะมีเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างมาตอนนี้
อะไรก็ เอออาจจะมีล้มแล้วแหละ ก่อนอยู่กับผมก็น่าจะมีมัน ปกติมันก็ต้อง ที่จะตรงบอกก่อนเนาะมันจะไม่ฝืดอย่างนี้เนาะ
ใช่มันจะอยู่ตรงกลางครับ
เออเออแล้วด้วยใช่
จานดิสมันจะต้องอยู่ตรงกลาง
นะ
อันนี้จานดิสมันมาเบียดเข้ากับด้านในเนี่ยไหม
ใช่ใช่เบียดเลยนะ
เนี่ย มันเบียดข้างในเนี่ยไหม
เออเออ
ตัวคาลิปเปอร์นี่กับจานเบียดกันครับด้านในเนี่ย
ครับครับครับ
มันไม่อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เราจะต้องเสริมแหวนเพื่อที่จะให้ตัวนี้มันขยับเข้าไปด้านในครับ
เออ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  อ๋อให้ขับไปอีกนะ
ใช่อันนี้ขยับไปด้านในเพื่อที่จะให้ตัวนี้มันหนีจานครับ
เออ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 
เราต้องหมุนแหวนตัวนี้หมุนแหวนไอ้น็อตสองตัวนี้ด้านใน
อ๋อครับครับ
หมุนแหวนด้านในเพื่อที่จะให้ตัวนี้มันขยับ
อ๋อครับครับ
เพื่อให้คาลิปเปอร์มันเข้าไปขยับข้างด้านในนิดนึง
ครับครับ
เพื่อให้จานมันอยู่ตรงกลาง
มันจะได้ไม่สีกันเนี่ยนะกับคาลิปเปอร์นะ
ใช่ไม่สีกันใช่ครับใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
ไอ้สีกันนี่คาลิปเปอร์จะหมดก่อนหรือว่าจานหมดก่อน <laughs> แล้ว
คาลิปเปอร์หมดก่อนครับเพราะคาลิปเปอร์เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมนะ
จานเป็นเหล็กมันจะแข็งกว่า
อ๋อครับครับครับ
ครับจานแข็งกว่า
ต้องล็อกคอไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ อืม เออมันยังขยับได้มันกินไปเยอะไหมยังอ่ะ กินคาลิปเปอร์ไปเยอะยัง
ยังครับยัง
ยังนะ
มันมีตัวนี้ก่อน
เออเพิ่งมีนี่เอง
ครับ มันมียังไม่เยอะ
แต่นี่จะ ทนขี่ฝืนไปก็เดี๋ยว เอ๊ะก็เลยเออต้องทำก่อนดีกว่าเพราะว่ามันถ้ามันเบาๆไม่เป็นไรอ่ะ น้ำหมึกอะไรไม่นั่นนะ อ๋อ
จะดูลูกสูบว่าตัวไหนมันดิ้นได้ตัวบนใช้ได้อยู่แต่ตัวล่างมันจะนิ่ม
อ๋อ เออ
มันไม่ค่อยขยับไปดูเช็คดูลูกสูบปั๊ม
อ๋อ
มันขยับได้ไหม ถ้าขยับไม่ได้หน่อยปั๊มมันจะตายครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
พอปั๊มตายล้อมก็จะเปิด
อืม
ลองขยับให้มันดูว่ามันดิ้นได้ไหม
ปกติมันจะดิ้นได้ใช่ไหม
ใช่ปกติมันจะดิ้นขยับง่ายถ้ามันเริ่มเปิดแต่ว่าปั๊มมันอีกหน่อยมันจะตายครับ
ฝุ่นเข้าไปเกาะบ้างอะไรบ้าง
แค่ฝุ่นเข้าไปเกาะ มันไม่ค่อยได้ขยับ
อืม ตรงอัจจารบียังไม่เคยถอดเลยบ้าง
ต้องทาเจลบีหน่อยครับ
ตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่เคยให้จังตงทำถึงอะไรบ้างนะ
ไม่เคย
ยังไม่แกะนะ
ตัวนี้ยังไม่ได้
เพราะเบรกก็ยังไม่ได้
ตัวนี้ผมทาเจลบีกันสนิมเฉยๆ
ครับ
กันสนิมมันขึ้น
อืม
อันนี้มันไม่ได้เคลือบสารกันสนิม
อ
มันโดืนน้ำโดนอะไรสนิมมันชอบขึ้นนะลูกสูบปั๊ม
ม อืมอืมอืม
เราทากัน
อืม
พวกไอ้สนิมมันขึ้นเขียนลูกสูบ เดี๋ยวมันเป็นตามวัดมันจะรั่ว
อืมอืมอืม ครับ
ปั๊มมันจะรั่ว
อืม ไม่ต้องถอดล้อเนาะไม่ต้องถึงเออ
ไม่ต้องถอดล้อครับไม่ต้องถอดล้อ
มันอยู่ที่ดิ
ถ้าเราทำคาลิปเปอร์ให้มันตรงกับจาน ให้จานอยู่ตรงกลางเนี่ยคาลิปเปอร์เนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันมาเบียดคาลิปเปอร์มันมาเบียดกับจานด้านใน
อืม
มันไม่อยู่ตำแหน่งตรงกลางครับ
อืม
ต้องเสริมแหวนด้านใน เราต้องหมุนแหวนด้านในครับ
อืมอืม
ดูก่อนว่าจะตัวเดียวหรือสองตัว
อืมอืม นั่นก็ใส่จระบีไปเลยเนาะ กันสนิม
ใช่ พวกนี้ต้องทาน วางคันตายนะตายไม่เคยขยับตาย
ตายเหมือนกัน
ใช่ขอไม่ออกคือน็อตขาดคาเลย
อืมอืม
ต้องไปจ้างเขาเชื่อม
อืม
แต้มไฟเชื่อมดึงออก มันน็อตมันขาดคาเลย
ใช่สนิมมัน
ไม่เคยขยับไม่เคยขยับ
น้ำมันเข้าบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่ใช่ครับขึ้นสนิมขึ้นเลยไม่เคยขยับ
อืม
ตัวเดียวนะเออพออยู่พอ ตัวเดียวพอ
อืม ต้องเสริมอยู่แล้วทำไมเสริมไม่ได้
ใช่เสริมให้เพื่อที่จะให้คลิปเปอร์มัน
ไปทางฝั่งโน้น
ใช่ฝั่งโน้นครับให้มันหนี
อืม
จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น ให้จานนี้มันอยู่ระหว่างกลาง
อืม อืม
อันนี้ปั๊มเดิมนะครับเนี่ยนี่คือปั๊มเดิมติดรถมาเลย
ของเดิมเลยใช่ไหม
ใช่แต่ของผมมันเป็นปั๊มแต่งมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ก็เดินใส่แต่ครั้นี้มันเป็นปั๊มเดิมเลย
อืม
โช้คเดิมปั๊มเดิม
เออเราดูเนี่ยเก๋งผมมันแค่50,000 กิโลเองแสดงว่ารถนี่เพิ่งขี่หรือยังไงหรือมัน
อ๋อมันกลับแล้วครับมันกลับรอบแล้ว
เปลี่ยนที่ ปรับกลับรอบแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่พอพวกนี้มัน999ปุ๊บมันจะกลับเป็นศูนย์ครับ
เออเออเออวันนั้น 999เนี่ยนี่ 999เนี่ย
มันกลับเอง ครับ นั่นแหละพอ99ปุ๊บมันจะกลับเป็นศูนย์เลยครับ
อืม
เราไปนั่งไปปรับข้างบนแต่ถ้ารถสำขายยกมือสองนี่เขาจะปรับได้ถอนมาปรับเองก็ได้
อืม
เพื่อที่จะให้ไมล์มันน้อยจะได้ขายได้ราคา เพราะว่าถ้าคนมาซื้อเห็นไมล์เยอะเขาก็ไม่อยากได้
อืมจากของผมนี่เป็นไปได้ไหมเนี่ย 16684 16,684นะ
เป็นไปไม่ได้ครับต้องวิ่งมากกว่านั้นแล้ว
<laughs> แบบว่า
แต่ว่าคันนี้ไมล์กลับมารอบนึงแล้วครับ
เออกลับมารอบแล้วล่ะ
ใช่ครับไมล์กลับมารอบนึงแล้ว
อืมเป็นไปได้ที่บึง วิ่งได้แค่10,000 กิโลไม่นะ
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะรถตัวนี้มัน
มือสี่แล้วผมมือ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
รถ10 กว่าปีแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะวิ่งแค่10,000 กว่ากิโล
อืม เออวันนั้นไอ้นี่แหละบันทึกวิดีโอแล้วไปลงใน YouTube อ่ะคนคอมเมนต์ถามมาไอ้ เขาบอกว่าไฟเนี่ยเวลานั่นมันอะไรมันผมก็ <laughs> เออเออมีคนถามมันกำลังดี
ไม่ถ้าไฟมันต้องเช็คระบบไฟคันครับ
ใช่เช็คระบบไฟใช่
เราต้อง ถอดชุดสีออกมาเช็คมาไล่ดูครับ
ใช่
หาจุด มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยาก
ยากนะ
ต้องช่างประสบการณ์ครับถึงจะได้
ถ้าถามเวลามัน
ถ้า แบบคนทั่วไปนี่จะดูยากค่อนข้างจะหาสาเหตุยากครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าคนบุคคลทั่วไปนะจะหาสาเหตุยาก จะต้องเป็นช่างครับ
อือฮึ
ต้องเป็นช่าง ตัวเดียวพออยู่
เรือนี่ไม่โดนนะ
ครับไม่โดนนะครับมันหนีแล้วครับ
เออบักกี้บักกี้
เมื่อกี้มันเบียดเลย
แค่ยังไม่ใส่เบรกอะนะ
ครับเมื่อกี้มันเบียดฝั่งด้านในมันเบียดกันเลย
แค่อันนี้คาลิปเปอร์มัน
มันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างครับคันนี้มัน
นะ
ก็ต้องเคยทำอะไรมาบางอย่าง
ไม่ปกตินะ
ครับมันไม่ปกติครับ เมื่อเขาแปลงมาแล้วก็แปลงไปครับ
ใช่ใช่
เมื่อแปลงมาก็ต้องแปลงไป
แต่ที่เห็นของใหม่ๆคือเบรกของเดิม
ครับ
เบรกของเดิม
อันนี้ของเดิมอยู่กระบอกโช้คเดิมปั๊มเดิมอยู่
ล้อเดิมไม่เดิมมั้ย
อันนี้ไม่ใช่ล้อ
แม็กที่เสริมแต่งมา
จานเดิมอยู่ดุมก็น่าจะดุมเดิมแต่ว่าพวกนี้เขาเป็นของแต่งไปแล้ว
อ๋อครับ
พวกซี่ลวดพวกอันนี้เป็นของวัยรุ่นใส่แล้ว
อืม
แต่แม่ปั๊มเนี่ยเป็นของเดิมกับกระบอกโช้คกับจานที่เดิมอยู่
ครับ อืม
มันเป็นงานวิเคราะห์งานละเอียด
ใช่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 
งานละเอียด
นี่นะถ้าไม่
ไม่ถ้าเอาจริงนะคิดนะถ้าไม่รู้จักกันนะเขาจะไม่วิเคราะห์อย่างนี้นะ
ถูกต้อง
เขาจะวิเคราะห์เป็นอย่างอื่นไปละ
ตีไป
โน่นนี่คดต้องเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะเขาจะไม่มาอย่างนี้นะต้องบอกเราจะให้ความรู้นะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ อันนี้รู้เลยว่าซื้อ
เขาจะไม่บอกงี้นะเขาอาจจะโอ้ยคาลิปเปอร์คดอันนั้นคดอันนี้คดต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยเพราะที่เขาจะต้องได้ตังค์เยอะกว่านี้
ครับครับ อืม อืม
นี่บอกให้เขารู้นะอาทิตย์นะเพราะงานช่างมันสามารถ คิดเอาตังค์ลูกค้าได้ถ้าไม่รู้จักกัน
แล้วแต่ว่าจะเอามากเอาน้อยเออ
ใช่ครับมันสามารถคิดพลิกแพลงเอาตังค์ลูกค้าได้ครับถ้าไม่รู้จักกัน
ใช่ใช่
ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์นะ
เข้าใจเลย
พยายามเข้าอู่ที่รู้ใจที่เชื่อถือได้ครับ
ยางนี่เหมือนกันมันนั่น เนี่ยเดี๋ยวจะไปจันทร์วันที่12เนี่ยก็ไปถามช่างสนิทกันรู้จัก ว่าแอร์นี่ <coughs> มันมีเกวัดไหมก็บอกโอ้ถ้าไปร้านแอร์มันวัดมันก็บอกต้องเติมใหม่ทั้งนั้นแหละความจริงเราดูถ้ายังไม่มันยังเย็นอยู่ก็ไม่ต้องไปนั่น เขาก็บอกไงเพราะว่าไปหาร้านอ่ะมันก็จะบอกมันต้องแนะนำให้เติมอ่ะ บางทีบางทีครับ
รถเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ย ที่ไม่ต้องบางอย่างไม่ต้องไปศูนย์ หลักๆก็คือยาง
ครับ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ว่าศูนย์คิดแพงศูนย์ก็ไปซื้อจากร้านยางมาเลย
ครับครับ
ให้เข้าร้านยางเลยครับเวลาเปลี่ยนยางอ่ะให้ไปซื้อไปเปลี่ยนที่ร้านยางเลย
ใช่ ครับครับ
มันจะราคาถูกกว่า
นั่นเนี่ย
ประมาณหกรายการอ่ะหลักๆที่ไม่ต้องไปเขาไม่ต้องเข้าศูนย์ครับ
มีอะไรนักหนอยาง
มียางมีอะไรบ้าง
มันเครื่อง
น้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ต้องเข้าไป search อยู่ใน YouTube
มันสามารถเราไปต้องไปศูนย์
ใช่ไม่ต้องไปศูนย์เพราะศูนย์คิดแพง
อ่าฮะ
ต้องไปร้านมันเลยตรงเลยไม่ต้องไปศูนย์ไป
ครับครับ
มันจะได้ราคาถูกกว่าเยอะเลย เพราะศูนย์คิดแพง
อืม
โดยเฉพาะยางเนี่ยแพง
ครับ
สี่เส้นก็ปาไปกี่หมื่นแล้ว
เออ
อันนี้เส้นเท่าไหร่ 4,000 4,500 4,000 4,500 ใช่ไหมรถยนต์นะแล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อก็เป็นหมื่นก็มี
เออของผมก็เดตันนี่นะสีนั่นก็6,000ตีไป1,500แต่ก็บอกว่าซื้อสามแถมหนึ่งก็จริงก็ตีไปอันละ1,500แล้ว ซื้อสามแถมหนึ่งไง
อันนี้มันยางเล็กเนาะรถเก๋งเนาะ
ใช่ของผม
ถ้าเป็นพวกยางใหญ่ๆยางรถกระบะพวกนั้นก็น่าจะแพงอยู่
สี่ล้อ6,000ของผมอ่ะเดตันอ่ะของ
อันนี้เป็นยางขนาดยางรถเก๋งเล็กๆนะ
ครับ
ถ้าเป็นพวกยางกระบะที่มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะน่าจะแพงกว่านี้อีก
ใช่ อันนี้สบายละอย่างเงี้ย
ทีนี้เราก็ลองไล่ปั๊มดูหยิบปั๊มลูกสูบออกมาว่าตำแหน่งมันจะเป็นยังไง
อืม
แต่ที่แน่คือว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
นะฮะ
จานที่มันอยู่ตรงกลาง
ไม่ฝืดฝืดฝืดแล้วนะ
จานมันอยู่ตรงกลางแล้วไม่ได้ไปเบียดคาลิปเปอร์แล้ว
คาลิปเปอร์ไม่มีปัญหาแล้วนะ
ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเฟื่อนแน่ๆล่ะ
อือฮึ เออ
ทีนี้เราก็ไล่ปั๊มให้ลูกสูบออกมาก่อนครับ
อ๋อครับครับ
พอเมื่อกี้ผมกดลูกสูบเข้าไป
อ๋อลูกสูบ
โอเค มาแล้วครับมาแล้วอยู่ตรงกลางแล้ว
ไม่ฝืดฝืดแล้วนะก็นั่นนะฝืด
แต่มันอยู่ตรงกลางนั้นแต่ว่า
เออ
เหมือนจานจะคดนิดหนึ่งนะน้องทิศเนี่ย
เออเออ
มันมีจังหวะฝืดมันมีจังหวะฝืดนะเนี่ย
ใช่ไหม
ครับเหมือนจานดิสตัวนี้จะคดนิดหนึ่ง แต่ว่าจานมันอยู่ตรงกลางแล้วนะจานมันเข้ามาอยู่ตรงกลางแล้ว
เออเออ จางอยู่ตรงกลาง
จานดิสมันเข้ามาอยู่ตรงกลางคาลิปเปอร์แล้วมันไม่เบียดด้านในแล้วครับแต่เมื่อกี้มันเบียด
ครับครับ แต่นี่ก็อยู่ที่ดิสเบรกแล้วนะ
จานดิสเบรกมีคดนิดนึงเพราะเวลาหมุนเนี่ยเหมือนมันจะฝืดนิดนึง
เออ
เนี่ยมันมีจังหวะฝืดนิดนึงแสดงว่าจานใบนี้คดนิดนึงครับ
วิธีนี่คือก่อนจะใช้นี่เป็นได้ไปก่อนยังไม่ต้องไปกลึง
ครับใช้ไปก่อน
หรือยังไง
ไม่พวกนี้เปลี่ยนใหม่ครับเพราะจานพวกนี้ถ้าไปเจียพวกมันจะบางแล้วครับถ้าเราส่งมากลึงเกียร์มันจะบาง
เหรอ บางเนาะ ไม่เหมือน CBR นะ
ใช่พวกนี้ถ้าเสียคือเปลี่ยนเลยครับ เสีย
ใช้ได้อีกนานไหมอย่างเงี้ย
ก็ได้อีกนานครับได้อีกนาน
นะ แต่ว่ามันทำมัน
อันนี้จานโคตรที่หนึ่งครับ
อาจารย์คนหนึ่งมันอาจจะกินเบรกไปหน่อยนะ
จานโคตรที่หนึ่ง
เบรกไปมันก็จะกินป่ะหรือขี่ไปมันก็จะกิน
แล้วมันก็นั่นเองครับ
มันก็สึกหรอไปเนาะเปลี่ยนประมาณกี่บาทจานเบรกอะใหม่
ใช่ครับใช่ จานเบรกก็ ประมาณ400-500นะจำราคาไม่ได้แต่
ๆของแท้เลยนะ
ของแท้ใช่ครับไม่แน่ใจ 400ไม่แพงครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรนะ ได้ไม่แพงนะ
ไม่แพงถ้าเป็น
ใช้ไปก่อน
อย่างโซนเอกจานนั่นนะ
นะ
พันกว่าบาท
<laughs> พันกว่าบาท
ใช่เขาเรียกจานดอกเห็ดจานบานน่ะ
อ่า
นั่นน่ะ
ครับครับ
ไปถามมานึกว่าฟังผิดเพราะว่าแท้ พันกว่าบาท1,300ไม่แน่ใจ
อันนี้400กว่าบาทเออ
อันนี้ประมาณ400-500ถ้าไม่ขึ้นราคานะ
เออ
จานแทนนะ
ถ้าไม่รำคาญก็ใช้ไปก่อนถ้ารำคาญก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ใช่ใช่นี่มันจะมีคดมันมีจังหวะฝืดนิดนึง เห็นไหม
ที่นี่ก็ได้แล้วเออ
มันจะมีจังหวะ
แต่ดีกว่าเดิมอยู่แล้วมันไม่เออเออ
ใช่ดีกว่าเดิมมันดีกว่าเดิมแล้วพูดถึงมันดีกว่าเดิมนั่นแหละ
เออ โอเคจะใช้ได้
ครับ ครับใช้ได้ครับใช้ได้ จานตัวนี้มันคดนิดนึง
เออ ครับ
มันคดนิดนึง ปกติมันจะคล่องตลอดอันนี้มันมีจังหวะฝืดนิดนึง
อืม ใช่ อ่า
จังหวะฝืดรอบนึง
ใช่ใช่
นั่นมันมีจังหวะเบียด
อย่างที่ช่างโต้งว่าแหละน่าจะมีล้มมาแล้วแหละเหมือนกัน
ใช่ใช่รถน่าจะเคยล้มรถน่าเคยล้มมาครับ
เพราะว่าเคยล้อมันเห็นไหมใส่แล้วมันจะเบียดเบียดใช่ไหม
ครับรถเคยล้ม
เออ
ผมเห็นล้อขอบล้อมันแตกนิดนึงอยู่นะคันนี้
เออเออใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ไงที่บอกนี่ไงอยู่ตรงไง
เห็นแวบตรงไหน ตรงไหนไม่รู้เห็นแวบอยู่
สองช่อง
ไม่ใช่ตรงกลางอยู่ตรงขอบเลยครับ ผมเห็นแวบมันแตกอยู่นะ
นี่ไงนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ข้างๆเลยครับ
เหรอ
เมื่อกี้ผมเห็นแวบอยู่นะ นี่ไง นี่
อ๋ออ๋อ
มีขอบแตกอยู่ว่ามันเคยล้มมาอะไรบางอย่างคันนี้
อ๋อ
เคยกระแทกเคยล้มมาครับ
เออนี่เพิ่งเห็นตรงนี้เนี่ยปกติไม่เห็นนะ
ครับผมเห็นแวบอยู่ครับเห็นแวบอยู่
อันนี้
เคยกระแทก
ขี่ไปมัน
มันไม่มีปัญหาอะไรครับแต่หมายถึงว่า
เออ
มันแผลเล็กอยู่
อย่าให้มันลามไปนะ
เพราะก็ไม่ค่อยลาม
เดี๋ยว จองไอ้สีน้ำเงินของช่างโต้งไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ของผมมันส้ม <laughs> มันส้มบอล
ฮะ เออได้ไม่เป็นไร
ส้มบอล
แล้วเปลี่ยนล้อเดียวให้มันเท่ๆแต่ไหนๆมันก็นั่นละ
ส้มบอล
คนละสีกับล้อหลังไปเลย
สมัยก่อน ข้างหน้าล้อทองข้างหลังล้อเงินครับ
เออ
หน้าล้อทองเงี้ยข้างหลังล้อเงินเงี้ย
เออ
สมัยก่อนสมัยผมไม่ใช่เป็นวัยรุ่นนะใส่กันนะ
ถือว่าเท่เลยนะ เออเอาคนละสีไปเลย
ก็ไม่คิดอะไรมาก
เออได้อะ
ก็ไม่นั่นนะไม่ซีเรียสอะไรมากกัน
แต่นี่ทำ save ไปก่อนถ้ามันอันตรายก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ ถ้ายังไม่อันตรายผมว่าไม่เป็นปัญหาดะ โอเคงี้ได้
อาจารย์โคตรนิดนึงมีจังหวะ
โอเคแต่ใช้ไปก่อน
มีจังหวะฝืนนิดนึง
แต่อยู่กับผมไม่เคยล้มนะ
นั่นแหละมันอาจจะเจ้าของเก่านั่นแหละ
ล้มมาก่อน อืม
เดี๋ยว น้องอาทิตย์มาจัดการกับไอ้นี่
ได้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 
ไอ้ฟ้าของแต่ง
จะใส่น็อต <laughs> ของแต่ง
ไป
โอเคครับจะใส่น็อตเนาะ โอเค แต่งน็อต
ลูกค้าเข้ามาที่บ้านผมบอกเห็นมันโอ้ยก็ร้านซ่อมเนาะใช่ไหมมันใช้เป็นสินล้างมือกลิ่นมันก็ฉุน
ใช่ อ๋อฮะ
เขาบอกเหม็นน้ำมันมันก็ล้าง
ใช่
ซ่อมมอเตอร์ไซค์จะให้มันหอมเหมือน ร้านนวดร้านอะไรได้ไง
ใช่
ผมก็ใช้มันเป็นซีลล้างมือแล้วกลิ่นมันก็แรง
ใช่
ใช้เป็นซีลล้างมือก่อนแล้วค่อยไปล้างครับมันถึงจะออกง่าย
อืม โอเค
เดี๋ยวน้องอาทิตย์เอาไปขับวนสักรอบนึง
ใช่ใช่ใช่ลองดูก่อน ท่านก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ออก
อืม